9เขาพูดถึงสามเหลี่ยม PQT มีพื้นที่ PQT ก็คืออันนี้มีพื้นที่ 20 เติมไปเลย ต่อไปสามเหลี่ยม QTR มีพื้นที่ 4 ก็คืออันนี้แหละ 4 ต่อไปสามเหลี่ยม RTS เนี่ยมีพื้นที่ 16 ก็คือตัวนี้ 16 ตัวสุดท้ายไม่บอกเนาะเพราะว่าเขาจะถามสี่เหลี่ยมอันใหญ่นั่นเองเขาบอกว่าหมดนี้เนี่ยมีพื้นที่เท่าใดนะครับ ก็คือถ้าเราหาสามเหลี่ยมที่ว่างเปล่าอันนี้ได้เนี่ยเราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดบวกกันได้เลยนะครับทีนี้จุดสังเกตเนี่ยอยากให้สังเกตตรงนี้เนาะสามเหลี่ยมอันนี้เนี่ยนะครับเกิดจากสามเหลี่ยม2อันนี้รวมกันทันเนาะอันนี้ครูตั้งชื่อก่อนดีกว่าให้มันเรียกง่ายๆ ชื่อ A แล้วกัน B C D นะครับก็สามเหลี่ยม A กับ B เนี่ยบวกกันได้สามเหลี่ยมอันนี้เนาะแถมเขาใช้ความสูงร่วมกันด้วย ทีนี้ถ้าใช้ความสูงร่วมกันเนี่ยเราสามารถกำหนดอัตราส่วนอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือเป็น PT PT คือเส้นนี้นะกับ TR เนี่ยเท่ากับพื้นที่ได้เลยนะครับ เนื่องด้วยอย่างที่บอกเนาะเขาใช้ฐานร่วมกันนะครับ ก็เป็น A ต่อ B ได้เลย ทีนี้ A ต่อ B เนี่ยก็คือ 20 ต่อ 4 นะครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมด้านบนเนาะถ้าสามเหลี่ยมด้านบนทำอย่างนี้ได้ สามเหลี่ยมด้านล่างก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นฐานเดียวกันเห็นเนาะนะครับ ก็จากตรงนี้แหละเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะให้ PT ต่อ TR เนาะเท่ากับตัว D กับ C ซึ่งตรงนี้เนาะ20 ต่อ 4 เนี่ยนะครับ มันคือ PT ต่อ TR เราก็เอาตรงนี้มาใช้ได้เลย อันนี้คือ 20 ต่อ 4 เท่ากับ DC เนาะ D คือไม่รู้เราจะหาตัว C เรารู้แล้วมีพื้นที่ 16 จากตรงนี้เราก็แก้สมการอย่างนี้เนาะ อันนี้ 20 ต่อ 4 ก็ 20 ส่วน 4 เท่ากับ D ต่อ 16 แปลว่า D ส่วน 16 ถ้าเราก็สังเกตว่าส่วนมันเป็น 16 เนาะทำส่วนเท่ากันก็แปลว่าต้องคูณ 4 บนล่างก็คูณ 4 เข้าไป คูณ 4 เข้าไป ก็จะได้เป็น 20 คูณ 4 ได้ 80 80 ส่วน 16 เท่ากับ d ส่วน 16 แปลว่า d ก็ควรเป็น 80 ถูกไหมเราได้พื้นที่สามเหลี่ยม d แล้วก็คือ 80 นั่นเอง เราจะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมอันใหญ่ เราก็เอาทุกอย่างบวกกัน อันนี้บวกกันได้ 20 อันนี้บวกกันได้ 100 เอา 100 บวกกับ 20 ได้ 120 ก็ได้คำตอบแล้ว สี่เหลี่ยมอันใหญ่ก็คือ 120 ตารางหน่วย ก็ตอบข้อ 4 นั่นเอง